ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์นะครับผมเป็นเหรียญนะครับสายพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับผม พระดังเมืองขอนแก่นอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับต้องขออภัยนะครับผมเมื่อ EP ที่ผ่านมานะครับ ค้นหาไม่เจอนะครับ <laughs> ว่าจะอยู่ใน ติดลำดับนะครับผมในพระเครื่องพระดังเมืองขอนแก่นนะครับผมก็ ลืมนึกได้ว่าหลวงปู่วรพจน์อีกท่านหนึ่งนะครับผมอีกองค์หนึ่งแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลายท่านนะครับถ้าจะเอาจริงๆก็มีอีกเยอะ นะครับผม ก็จัดลำดับคร่าวๆไปนะครับถ้าจะให้ดังก็ดังแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่วรพจน์นะครับเป็นเนื้อทอง ทองฝาบาทนะครับพี่เพื่อนเนื้อทองฝาบาท แต่ตรงนี้อันนี้จะมา พร้อมกับตำหนิหรือเปล่านะพี่เพื่อนครับนี่ครับ เหรียญนี้อาจจะเป็นตำหนิเฉพาะเหรียญหรือว่าเป็นเฉพาะ บล็อกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับพี่เพื่อนนี่ครับจะมีเส้นวิ่งกลางหน้าผาก หลวงพ่อผ่านมาอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นทุกองค์ทุกเหรียญหรือเปล่านะครับพี่เพื่อน ลักษณะเหรียญจะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีเม็ดไข่ปลาเต็มอย่างนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่วรพจน์ท่านสร้างเหรียญรุ่นนี้น่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดรุ่นแรกท่านน่าจะอยู่ประมาณปี35หรือ36ประมาณนี้แหละครับพี่ปินเพื่อนเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญพิมพ์ทรงนี้นะครับไม่ใช่รุ่นนี้เหรียญพิมพ์ทรงแบบนี้ นะครับแล้วก็มียันอักขระยัน3ตัว หน้าประทับเป็นหลวงปู่ ครึ่งองค์นะครับหันหน้าตรงนะครับถ่ายครึ่งองค์ มีชื่อหลวงปู่นะครับ บางเหรียญก็จะมี ด้านหลังก็จะมีพศด้วยนะครับพี่พินเพื่อนแต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับเหรียญนี้ก็จะมีเป็นรูป รถโดยสารแล้วก็มีหลวงพ่อขึ้นรถโดยสารนะครับบางคนส่วนมากลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกเหรียญเหยียบรถเดี่ยงนะครับทางอีสานที่เรียกเหยียบรถเดี่ยงหรือว่าเหยียบรถกระดกนั่นเองนะครับพี่บินเพื่อนครับภาคกลางเรียก <laughs> เหยียบรถกระดกนะครับ ก็เลยเป็นที่ฮือฮานะครับผมเป็นกระแสข่าวดัง ในยุคนั้นนะครับผมในช่วงปีนั้นนะครับผมมาจนถึงเท่าปัจจุบัน นะครับหลวงปู่วรพจน์ นะครับก็อย่างผมที่ผมบอกนั่นแหละครับบอกว่าจะดังนะครับผมพระแต่ละครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์นะครับจะดังพื้นที่ของ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทางบ้านไผ่ทาง เมืองพล นะครับ หรือว่าแถวอะไรล่ะ แถวอำเภอเปือยน้อยหรือว่าแถว นี่ครับแถวเมืองพลบ้านไผ่นี่แหละจะดัง ทางหลวงปู่วรพจน์ทางโซนนั้นนะครับถ้าเป็นทางโซนน้ำพอง บางท่านจะไม่รู้จักนะครับพูดตรงๆเลยจะไม่รู้จักครับผมส่วนมากก็จะไม่รู้จักกัน แต่ถ้าถามผมรู้จักไหมรู้จักครับผมในภาคอีสานผมรู้จักผมว่าผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ชอบสะสมแสวงหาพระเกจิดังๆหลายๆองค์หลายๆท่านนะครับผมแต่ผมจะมาถาม ตามที่ เราได้จัดอันดับไปก็เพราะว่า เราดูความนิยมของชาวบ้านนะครับผมความที่ของผู้ที่แสวงหาหรือว่านักแสวงหา อาจจะเป็น แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับกระแสข่าวดังจะไม่เหมือนกันพูดตรงๆเลยนะพี่น้องครับแต่หลวงปู่วรพจน์นี้ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับผมเชื่ออะไรว่าเยอะแยะมากมายเกียรติศัพท์กิตติศัพท์ท่านเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของท่านหรือว่าพุทธคุณของเหรียญท่านหรือว่าเครื่องรางต่างๆของท่านก็ เป็นที่ยอมรับนะครับของลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนหลายๆท่านนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งที่หายาก เหรียญนี้ไม่บอกปีพศนะครับน่าจะอยู่ประมาณ ปี39หรือ40นี่แหละนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับประมาณปี40นะผมว่านะประมาณปี40ได้ เป็นเนื้อทองฟ้าบาทนะครับน่าเก็บสะสมนะครับพี่บินเพื่อนครับ เหรียญแท้นะครับแต่มา ติดตรงนี้แหละครับไม่ถึงกับเสียหรอกผมอยากจะทราบว่าเป็นเหรียญรุ่นนี้เกิดจากบล็อกหรือเปล่านะครับผมจะมีเส้นวิ่ง คาดมางี้กลางหน้าผาก ไม่รู้ว่าเป็น เฉพาะเหรียญหรือว่าเป็นหมดทุกเหรียญนะครับเป็นเกิดจากบล็อกหรือเปล่านะครับพี่วินเพื่อนครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย จะเป็นเส้นสีดำอย่างนี้ครับ สีดำอมเทานะครับวิ่ง ผ่ากลางหน้าผากหลวงปู่มาอย่างนี้ มาจดเม็ดไข่ปลาตรงด้านขวามือเห็นไหมครับ พาดยันลงมาเลย นี่ครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น ผมว่าอาจจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับดูแล้วเป็นเนื้อฝังลึกด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆกับหมึกนะครับไม่ใช่เป็น นี่หรอกผมว่าคล้ายๆกับหมึกแต่ไม่ใช่หมึกนะครับพี่น้องเอามือขัดยังไม่ออกนะครับ นี่ครับ หลวงปู่วรพจน์ เหรียญแท้นะครับเนี่ยสังฆาติจะมีวอแหวนด้วย ชื่อท่าน จีบจีวรมี6จีบ6เส้น เหรียญรุ่นนี้สร้าง หลายปีนะครับผมหลายพศนะครับพี่น้องครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเหยียบรถกระดกนี่แหละ นี่ครับเป็นรูปหลวงพ่อเหยียบรถกระดกรถโดยสาร เป็นพระอีกรูปหนึ่งเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่มี ญาณแก่กล้านะครับผมมีฌานสมาบัติหรือว่ามี เขาเรียกอะไรล่ะ มีพลังจิตอันแข็งแกร่ง พลังจิตอันสูงส่งอีกท่านหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หลวงปู่วรพจน์พี่น้อง วัดจุมพลนะครับแวงน้อยขอนแก่น เดี๋ยวนี้รูปกายสังขารท่านเห็นบอกว่าผมยังไม่เคยไปนะครับวัดนี้ครับ กายสังขารหลวงปู่เห็นบอกว่าเป็นสีเขียวนะครับท่านใดที่เคยไปมาแล้วบอกว่ากายสังขารท่านเป็นสีเขียวมรกต ผมก็อยากจะมีบุญวาสนาได้เข้าไปกราบไหว้ท่านนะครับผมกราบไหว้สรีระสังขารท่าน คงจะมีโอกาสแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ เหรียญดีน่าเก็บนะครับพี่ๆเพื่อนสายอีสานของเรา สายขอนแก่น เป็นพระดังเมืองขอนแก่นอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ลงก็เพราะว่าผม หาไม่เจอ <laughs> ผมหาเหรียญไม่เจอ แต่ในใจรู้นะครับว่าท่านเป็นติดในอันดับของพระดังเมืองขอนแก่นอยู่แล้วต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยที่เข้ามารับชม คือผมไปค้นตั้งหลายรอบนะครับ กว่าจะเจอเหรียญหลวงปู่วรพจน์นะครับผม นี่ผมกำลังหาหลวงปู่มั่นอยู่นะครับ ผมหาไม่เจอเพราะว่าแม่บ้านไม่รู้เอาไว้ไหน นะครับ เมื่อก่อนผมมีหลายเหรียญนะครับหลวงปู่มั่นไม่ใช่หลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับพี่เพื่อน นะครับ นี่ครับหลวงปู่วรพจน์นะครับผมวัตถุมงคลของท่านท่านติดอันดับอยู่แล้วครับอันดับอยู่แล้วนะครับ อยู่ในภาค อีสานหรือว่าขอนแก่นเรานี่แหละเอาโซนขอนแก่นก่อนนะครับ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เลยเอาองค์อื่นมาแทน ที่เอาองค์อื่นมาแทนองค์อื่นก็ติดอันดับนะครับ ติดอันดับพระดังหายากเหมือนกันนะครับ พี่พินเพื่อนครับเพราะว่าพระอีสาน พระขอนแก่นเราไม่น้อยนะครับ ผมนี่ผมยังตามหาหลวงปู่ศรีทนอยู่นะครับ ผม ปู่มหาศรีทนนะครับพี่พินเพื่อนครับ ครับเอาละครับ EP นี้ ไม่มีปีพศนะครับ ท่านใดมีเขาเก็บไว้นะครับ ท่านใดมีหลายเหรียญก็มาแบ่งปันกัน นะครับ พี่น้องครับ <laughs> แบ่งปันเพื่อนด้วยนะครับ พี่น้องครับ ผมรู้สึกว่าผมจะมีเหรียญเดียวนะครับนี่ครับ ผม โอ้ย ค้นหาจน ตาจะบวม กว่าจะมาเจอนะครับ เป็นเนื้อทองฟ้าบาทนะครับเนี่ย แต่มีเส้นอยู่ตรงกลางนี่ไม่แน่ใจ องค์นี้ไม่มีพศนะครับ มีแต่ ตัวต่อโค้ดวอลแหวนอยู่สังฆาติท่าน น่าจะอยู่ประมาณปี 40 มั้งผมว่าเนี่ย ไม่ 39 ก็ 40 นะครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีปีพศ ครับ ครับสุดท้ายขอบารมีหลวงปู่วรพจน์นะครับผม จงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชม EP นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ